สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่ครับ หลังจากที่เพิ่นซ้อมแล้ว แล้วเพิ่นสิเก็บเวทีครับ โอ้ย มาเฮ็ดคักแท้แน่พี่น้อง ถ่ายได้บ่นั่นน่ะ ถ่ายได้บ่นั่นน่ะ ถ่ายได้บ่ส่ำนั่นน่ะ ถ่ายได้บ่ นั่งถ่ายอยู่นี่เนี่ย โอ้ย โพดโพด นอนเป็นตาลุโตนเนี่ย คือให้ลูกนอนรีสอร์ทคักแท้ ซ้อมแล้วจักโมงละมื้อเช้าเนี่ย ตี 4 ตี 5 บ่ ป๊าด โพดโพ ม่วงหมากแตง อ้าว สู้ๆ โลโซ่ใหม่เนาะ นี่ครับ โอ้ย คัก สะออน ออนซ่อน โพดโพ ม่วงหมากแตง ไปไสล่ะสองสาวนะ โอ้ ไปเซเว่น ไปรถหยัง มอไซค์ โอ้ย คักเนาะ พาลูกพาเต้าสู้คักแท้ เอา อดเอา เดี๋ยวออกงานละบัดนี้ ซุมื้อละบัดนี้ มันสิไหวบ่เนี่ยละบัดนี้ เอา ทดสอบละบัดนี้ มาโลด ยังหยานบ่มีอยู่ จะบอกได้ว่าพากันนอนอยู่นี่นะ
นอนอยู่นี่เหรอ
โอ้ย เงือดไหล เดินทางมื้อเช้าดอกเพิ่นว่า มันมีวังอยู่ ไปกับมันแคบ วัดอะ
อ๋อ มื้ออื่นแคบบ่มื้ออื่น
สถานที่มันแคบ เขาไปมาปีกายนี่ก็ไปมาแล้ว เนาะ แม่นบ่ เขาไปมาแล้วเนาะ ปีกายเนี่ยมันแคบเนาะ
ครับ แม่นครับ แคบครับ
กำแพงสูง เพราะว่าเขาไปมื้อแรกเขาก็ไปได้อยู่นะ งานมื้อแรก เขางานที่สองเขาเลยต้องไปนำหลัง มื้อนี้มื้อแรกก็เขาบ่ได้ตั้งง่ายพุ้น 11 โมงพุ้นเด้อ จังสิได้ตั้งนะ เขาพิธีเปิดมื้อนี้ แม่น ลงทานหลายวัดนี้ ปีกายเขาก็ไปมาแล้ว วัดกลางอุดมเวท พนมไพร นี่พี่น้อง วางสองสาวนอนนี่ เอ้า นี่ <coughs> สากเขาก็ซ่อมสากกันพี่น้อง ซ่อมแซมสาก <coughs> เดี๋ยวหน่อยที่ไปที่เขาเก็บที่อะไรพี่น้องเนี่ย เราเดินทางตอนเช้าพรุ่งนี้ครับ นี่ครับ ได้จักคลิปแล้วมื้อนี้
สี่
เอ้ยเลิศ เฮ็ดไปตัว
ได้สี่คลิปแล้วบ่าวตุ้ย สี่คลิปพอดี
ได้หยังกินแล้วมื้อเช้านี่
แกงหน่อไม้ส้ม ทอดปลาสลิด ทอดเนื้อพ่อโก้แน่ ป่นแน่ ตำบักหุ่งแน่
เขาซ้อมสอดแจ้งพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่ เอ้า เดี๋ยวจักหน่อยทีมเวทีเขาก็เก็บ เดี๋ยวเดินทางมื้ออื่นเช้า
เพิ่นสิมาเลยยามใดล่ะ
ก็แล้วแต่เพิ่นแล้ว มายามใดก็แล้วแต่เพิ่นตั๊ว ก็ทักบอกเพิ่นตั๊ว เจ้าอยู่ทีมนั่น เจ้าก็สิบ่ทักคุยกันถามเพิ่นติ
มันบ่มีผู้ใดจักคนแม่นจักคนใหม่นี่
เอ้า ก็ทักถามไอ้แป๋วไง ไอ้แป๋วทักเอิ้นให้ตั๊ว โอ้ย เขาไปสิฮู้จั่งใด นี่ครับพี่น้อง แดดพี่น้อง แดดฮ้อนๆ นี่เขาก็ซักผ้าซักแพรกัน ซ้อมแล้วกัน บรรยากาศสายๆ พี่น้อง <coughs> พาลูกพาเต้าเพิ่นนอนอยู่นี่เนาะ เอ้า ดีละ สิได้หัดสู้ แม่นทีมงานใดนะ คือขึ้นรถตู้ทีมงานใดนะ แม่นไทเฮาอยู่บ่นะ <coughs> แม่นบ่แม่นอาจารย์รถแห่บ่นะ โอ้ เพิ่นสอนเพิ่นออกงานดูเนาะ แม่นแน่เนาะ รถตู้รถแห่เด้อเนาะ เอ้ย สะออน สะออน เอา เอาครับพี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ พรุ่งนี้ครับ ให้แรงใจกันที่วัดกลางอุดมเวทพี่น้องเนาะ พนมไพร ร้อยเอ็ด ปีที่ 2 พี่น้อง นี่ครับ จ๊ะเอ๋ ไหนบอกว่ามาเที่ยง สวัสดีอะไร
ฮะ
ไหนบอกว่ามาเที่ยง ถึงเที่ยง
นี่ไงเที่ยงแล้ว
เที่ยงอะไร
ถึงเที่ยง แต่มันมาถึงก่อนจะเปลี่ยนรถแล้ว
ไปเปลี่ยนรถใส่อีก
เอารถ
ห้องบ่
เอาของใส่
อันนั้นทีมงานรถแห่เพิ่นบ่
ฮะ
ทีมงานรถแห่เพิ่นดิ เอ้ย นี่พี่น้อง เอา
ไปแค่นี้บ่ได้ดอก
เอาล่ะ ทีนี้ให้ได้ออกงานยาวๆ แน่ บาดนี้ สาธุ
ทีมเก่าบ่
ฮะ ทีมเก่าทั้งหมด แต่แดนเซอร์ทำไมเยอะจังเลยอ่ะ
เยอะไหม
ลูกสาวทำไมคุณเยอะจัง
เอาก็สั่งมาพิเศษ
เอ้ย เอาพี่น้อง เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อใหม่ มึงแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL เนาะ วัดกลางอุดมเวทพี่น้องเนาะ จอดไสบัดนี้รถเจ้า เจ้าจอดไสกันเนี่ย
ฮะ
เจ้าจอดไว้ไส
จอดแถวนี้แล้วผ้าคลุมไว้
โอ้ย สะออนเนาะ เอาพี่น้อง บ๊ายบายสวัสดีครับ
ไปบ่ได้ดอกคันนี้ ปวดหลัง นอนปวดหลัง นี่แจ็คมันหลากมันเลย